เงินจะออก เห็นธกสเขาบอก ถ้าเงินข่าวออกจะโทรมาหา
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่อยู่ณสวนลุมพินีแห่งนี้ และพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน120 กว่าวันแล้วครับ ที่เครือข่ายชาวนาไทย ได้ออกมาเรียกร้อง เงินรับจำนำข้าว ของพวกเรา โดยเริ่มตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาคม ซึ่งในครั้งแรกนั้น เราเรียกร้อง ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัด คำตอบก็คือว่า รัฐบาลจะจ่ายเงินให้กับชาวนา ภายในวันที่ 15 มกราคม เมื่อสิ้นสุดวันที่ 15 มกราคม ชาวนาก็ยังไม่ได้เงินครับ รัฐบาลโกหกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ได้สอบถามทางผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ยืนยันว่า ภายในวันที่ 31 มกราคม ก็จะจ่ายเงินให้กับชาวนาทั่วประเทศ แสนกว่าล้าน ให้เสร็จสิ้น ถึงวันที่ 31 มกราคม ชาวนาก็ยังไม่ได้เงินเช่นเดิม รัฐบาลก็โกหกอีกครับ เราไม่ได้เงิน หลังจากนั้นเราจึงไม่เชื่อมั่น ตัวแทนของรัฐบาลในส่วนภูมิภาคคือผู้ว่าราชการจังหวัด เราก็มาปิดถนนเริ่มที่ วังมะนาวหรือว่าพระรามสอง เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านเมืองที่มีอำนาจ ตัดสินใจได้ว่าเราจะได้เงินกันเมื่อไหร่ ไปแจ้งพวกเราให้ทราบ เพราะว่าพวกเราชาวนานั้น ไม่มีเงิน ที่จะ เป็นค่ารถเดินทางเข้ามาเรียกร้อง ในกรุงเทพ สุดท้าย ไม่มีคนในรัฐบาล ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ไปหาพวกเรา ในช่วงนั้นเราก็ได้เงินบริจาค จาก ผู้ที่มีจิตศรัทธาและที่เห็นใจชาวนา ส่วนหนึ่ง เดินทางมาเรียกร้องมาสอบถาม รัฐบาลที่กระทรวงพาณิชย์ซึ่งถือว่าเป็นเจ้ากระทรวงเป็น ผู้ดูแลเรื่องโครงการรับจำนำข้าว เรามาถึงกระทรวง รัฐบาลซึ่งบอกว่าเห็นใจชาวนาและเป็นนโยบายสำคัญที่ชาวนาได้ทุ่มเทคะแนนให้ได้เป็นรัฐบาล ไม่ยอมพบเราครับ ส่งเพียงรองปลัดกระทรวงมาคุยกับพวกเรา ซึ่งคำตอบก็ไม่ต่างจากผู้ว่าราชการจังหวัดที่เคยให้คำตอบกับพวกเรา เราจึง ตัดสินใจนะครับ ปักหลักที่กระทรวงพาณิชย์ เพื่อรอผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ไปพูดคุยไปให้คำตอบกับเราว่าเราจะได้เงินเมื่อไหร่ รออยู่เป็น10 วันนะครับไม่มีใครไปเลยครับไม่สนใจพวกเราเลย เราจึงตัดสินใจนะครับว่านายกรัฐมนตรีทำงานอยู่ที่ไหนเราจะไปหานายกรัฐมนตรีณที่นั่น ซึ่งเราก็ทราบว่าอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เราก็ยืนยันว่าเราจะไปพบที่นั่น พอเราประกาศว่าเราจะไปพบนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีก็ประสานพวกเรามาว่า ไม่ต้องไป เดี๋ยวจะมาพบ ซึ่งในวันนั้นเราบอกว่ามันเลยจุดที่เราคอยไปแล้วถ้าจะเจอก็เจอกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่ง ในครั้งนั้นผมว่ารัฐบาลจนแต้มแล้วครับพวกเราไปกันมาก นายกไม่ออกมาพบเรานะครับไม่ออกมา ให้รองนายกและก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง กับโครงการรับจำนำข้าว ออกมาพูดคุยกับเรา สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลย บอกจะได้วันนั้นได้วันนี้ เราก็รออยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ จนประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ เราก็ไม่ได้ตังค์ครับรัฐบาลก็โกหกให้เรารออยู่ตามเหมือนเคย เราสิ้นหวังจริงครับในช่วงที่เรามาอยู่กันเพราะว่าเงินแสนกว่าล้าน ชาวนาเดือดร้อนทั่วประเทศ รัฐบาลไม่เคย แสดงความจริงใจแสดงความรับผิดชอบ ให้กับพวกเรา หมดปัญญานะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแม้กระทั่งลุงกำนันและก็กปส.ทุกจุด ที่มีคนเป็นล้าน มากดดันรัฐบาลให้แสดงความรับผิดชอบ ในการบริหารบ้านเมือง รัฐบาลยังไม่สนใจชาวนาซึ่งไม่มีพลังอะไรเลยมาเรียกร้องเงินของเขาก็ รัฐบาลยิ่งไม่สนใจใหญ่เลย เงินของพวกชาวนาปัจจุบันนี้เกือบแสนล้าน ก็ยังไม่ได้รับครับ หลังจากนั้นเราก็รู้ว่ารัฐบาลนี้โกหกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเริ่มโครงการ สุดท้ายตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2557 เป็นต้นมาสิ้นสุดโครงการเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2500 โทษทีนะฮะ 2500 เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2556 และมาสิ้นสุดโครงการเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ผ่านมานี้ รัฐบาลไม่มีเงินตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับรัฐบาลโกหกตั้งแต่ครั้งแรกโกหกชาวนาโกหกคนที่ เขาเลือกให้มาเป็นรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลบอกว่า เมื่อชาวนาเอาเงินไปจำนำข้าวแล้วภายใน3 วัน 7 วัน ได้สตังค์แน่นอน ชาวนา ในตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นมาชาวนาเอาเงินเอาข้าวไปจำนำที่โรงสี เดือนตุลาไม่ได้ตังค์เลยครับ นั่นก็โกหกแล้วไม่ใช่3 วัน 7 วันตามที่รัฐบาลได้ประกาศไว้พฤศจิกา อีก1 เดือน60 วันชาวนาก็ยังไม่ได้สตังค์ครับ รัฐบาลก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีเงิน ก็โกหกปิดบังพวกเรามาโดยตลอด นี่เป็นการโกหกคำโตที่สุดแล้วก็ชาวนาเดือดร้อนทั่วประเทศถึงวันนี้ แล้วก็ไม่ออกมา ขอโทษไม่ออกมารับผิดชอบ จริงๆแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ต้องแสดงความรับผิดชอบครับในฐานะผู้นำของประเทศ ต้องลาออกครับ ทำผิดพลาดมหาศาลแล้วก็ชาวนาเดือดร้อนชาวนาไม่ใช่คนร่ำรวย เป็นคนจนของประเทศ ท่านไปซ้ำเติมเขาทำไมครับ พวกเราอยู่ณปัจจุบันนี้ เดือดร้อนอย่างมาก ชาวนาไม่เหมือน ฐานะหรือว่าอาชีพอื่นๆมาเรียกร้องกับพวกท่านกับรัฐบาลของท่าน อยู่ยาวก็ไม่ได้ ส่วนใหญ่มาแล้วต้องกลับ เพราะเขาต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงครอบครัวต้องรับผิดชอบ หาเช้ากินค่ำก็ว่าได้ครับชาวนาที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ทำไมรัฐบาลไม่เห็นใจครับ มาถึงวันนี้ ชาวนาเครือข่ายชาวนาไทยและชาวนาที่อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ ช่วง ประมาณ กลางเดือน มีนาคม เราหมดหวังแล้วครับมาอยู่เป็นเดือนแล้วเป็น2 เดือนแล้ว ไม่มีช่องทางรัฐบาลไม่เคยรับผิดชอบ เราจึงคิดว่าทำยังไง ที่จะสู้ไป จะหาทางออกได้ก็ต้องพึ่งกฎหมายครับ ในช่วงนั้น ผมก็ขอขอบพระคุณ นะครับ หลวงปู่พุทธอิสระ ได้เข้ามาช่วยเหลือทางกฎหมายกับเราด้วย แล้วก็ได้ นำชาวนาและพวกผมนั้นไปยื่นฟ้องที่สำนักงาน กระทรวงยุติธรรมสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุด และ ศาลแพ่ง หลายๆทางที่เราทำกันในวันนั้นซึ่งเราหมดทางแล้วเราจะพึ่งรัฐบาล ตอนหลังพูดตรงๆครับพึ่งหลวงปู่ครับ หลังจากนั้น เครือข่ายชาวนาไทยจึงได้ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่พุทธอิสระ ตรง ศาลปกครองสูงสุดนะครับ กำแพงติดกัน ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้ช่วยเหลือ พวกเราก็คือจัดตั้งโรงสีให้ดูแลเพื่อจะขายข้าวหารายได้ เพราะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านว่า ไม่อยากให้ชาวนา ที่มาเรียกร้องและไม่ได้เงินจากรัฐบาลนั้น อยู่ได้ด้วยเงินบริจาค ของพ่อแม่พี่น้อง เพียงอย่างเดียว อยากจะให้ชาวนาได้ช่วยเหลือตนเองด้วย พวกเราก็เลยทำ ข้าวถุงเครือข่ายชาวนาขึ้นมา และก็ ไปสืบค้น หมู่บ้านชุมชนวิสาหกิจชุมชนหรือว่าศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆที่เข้มแข็งและไม่ได้เข้าร่วม นโยบายโครงการรับจำนำข้าว ยังมีข้าวที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ เป็นการช่วยเหลือกันในเบื้องต้นแล้วเพราะเราไม่คิดให้รัฐบาลมาช่วยเหลือเราแล้ว เราคอยอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่รัฐบาลนี้จะพ้นไปเสียที จะได้มีรัฐบาลใหม่และหาเอาเงินที่ยังค้างอยู่มาให้พวกเราตอนนี้เรามองเลยไปแล้วครับไม่ได้หวังอะไรเลยครับรัฐบาลที่อยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาพวกเราเลย เราหวังอย่างเดียวว่าเงินที่เหลืออยู่รัฐบาลใหม่ ซึ่งจะมีขึ้น ในข้างหน้าได้เอาเงินมาให้กับชาวนา ตอนนี้เราหวังพึ่ง ตัวเองแล้ว โดยการที่จะ หารายได้ โดยที่หลวงปู่นั้น ได้นำร่อง ทำอยู่สองเรื่องณปัจจุบันนี้ คือเรื่องที่หนึ่งก็คือทำเรื่องสภาชาวนาร่วมกับหลวงปู่ เพื่อว่าเมื่อมีรัฐบาลใหม่ เราจะได้เสนอ กฎหมายสภาชาวนาให้กับรัฐบาลใหม่ ได้ ช่วยกันแก้ไขเป็นการปฏิรูปอาชีพชาวนาอีกทางหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นอาชีพเล็กๆไม่ใช่ปฏิรูปประเทศเหมือนที่ ลุงกำนันได้ ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ เราก็ทำอยู่นะครับปัจจุบันนี้คิดว่าเมื่อรัฐบาลใหม่มีเราก็ได้เสนอกฎหมายทันที ในช่องทางหนึ่งก็เราเป็นการนำร่องเพื่อช่วยเหลือตนเองก็คือที่ผมพูดสักครู่ก็คือว่า เรากำลัง ที่จะทำเรื่องเครือข่ายของเราให้เข้มแข็ง จากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคทำคู่ขนานไปกับกฎหมายครับถ้ามีรัฐบาลใหม่ และ ได้กฎหมายใหม่รูปแบบในการช่วยเหลือชาวนาเราก็จะทำในเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนซึ่งปัจจุบันนี้ เครือข่ายชาวนาไทยก็ได้ทำอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้เรื่องข้าวสารนะครับจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคและ โรงสีที่หลวงปู่ได้ทำอยู่นั้น เพราะฉะนั้นแต่ผมมองว่าในการทำกฎหมายชาวนาครั้งนี้ ถ้าไม่ปฏิรูปประเทศก่อน ผมเชื่อว่ากฎหมายชาวนานี้ยังไงก็อยู่ในตะกร้าครับไม่มีทางจะนำมาสู่การปฏิบัติได้ เหตุผลที่ผมเชื่อเช่นนี้ เพราะว่าไงครับในกฎหมายชาวนามีอยู่ข้อหนึ่ง เรื่องจัดเก็บภาษีอัตราก้าวหน้ากับเจ้าของที่ดินรายใหญ่ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว หลายรัฐบาลแล้วยังไม่ผ่านเลยครับ เพราะนั้นมันต้องปฏิรูปประเทศก่อน ถึงจะปฏิรูปโครงสร้างเล็กๆลงไปได้ ปัจจุบันนี้ ถ้าไม่ปฏิรูปประเทศก่อนผมเชื่อว่ากฎหมายชาวนากฎหมายคุณธรรมจริยธรรมและกฎหมายพลังงานที่ หลวงปู่พุทธอิสระทำอยู่นั้นเกิดยากครับ และที่สำคัญที่ผมมองว่าทำไมต้องปฏิรูปประเทศ ก่อนการเลือกตั้ง ปัจจุบันนี้ชาวนาที่เดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าว ที่ยังไม่ได้รับเงินไม่ต่ำกว่า 7-8 แสนล้านครอบครัวโทษที 7-8 แสนครอบครัว ออกมาเรียกร้องเนี่ยผมว่าไม่ถึงแสนครอบครัว เหตุผลเพราะอะไรครับ ประเทศ ของเราบอกว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ผมมองว่าไม่จริงครับ ปัจจุบันนี้รัฐบาลยังมีอำนาจอยู่ที่ศูนย์กลาง และอำนาจของรัฐบาลกลาง ยังผ่อนไปที่ภูมิภาคคือผู้ว่าในอำเภอ ผู้ว่าในอำเภอก็ส่งอำนาจจากรัฐบาลกลางไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ข่มขู่ทุกประการไม่ให้ออกมา ชาวนาไม่กล้าออกมาครับ บอกว่า ออกมาแล้วถ้ากลับไป อาจจะเป็นคนแปลกหน้าของชุมชนนั้นเพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้มีอำนาจขอร้องไม่ให้มาเพราะว่า ผู้ว่าในอำเภอบอกว่ารัฐบาลไม่ให้มา แต่ไอตอนที่รัฐบาลบอกว่าไม่มีเงินจ่ายทำไมผู้ว่าในอำเภอบอกว่าเป็นผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขทำไมไม่เห็นช่วยเหลือชาวนาเลย บ้านเมืองมันอยู่อย่างนี้ครับ ให้ทำถ้าเราแก้ปัญหาเล็กๆถ้าภาพใหญ่ไม่ได้ถูกแก้ภาพเล็กแก้ไม่ได้ ผมยืนยันเลยครับขนาดผมอยู่เพชรบุรีไม่ใช่ฐานเสียงของรัฐบาลเลย ยังถูกข่มขู่เลยครับ แล้วฐานเสียงของรัฐบาลที่อยู่ในภาคอื่นๆชาวนากล้าออกมาหรือครับไม่กล้าครับ เพราะนั้นประเทศต้องปฏิรูปครับ ให้อำนาจกับประชาชนไม่ให้อำนาจต่อรัฐบาล ผมขอยืนยันนะครับต้องปฏิรูปประเทศให้อำนาจประชาชนนะครับให้ประชาชนเป็นใหญ่นะครับที่สำคัญผมขอ เรียนลุงกำนันไว้ตอนนี้นะครับถ้าปฏิรูปประเทศต้องเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับ ถามว่าพรรคการเมืองไหนได้สสข้างมาก หัวหน้าพรรคได้เป็นนายกผมถามว่าลูกพรรคจะไปตรวจสอบลูกพี่ได้ไง มันเป็นไม่ได้เพราะนั้นอำนาจบริหารกับอำนาจนิติบัญญัติมันต้องแยกกันให้ชัดเจน ปัจจุบันนี้ผมเป็นสสลูกพี่ผมไม่ได้เป็นนายกผมถามว่าสสจะไปตรวจสอบนายกได้ไง เพราะเขาเป็นลูกพี่ผมอะ เพราะนั้นมันต้องแยกให้เด็ดขาดนะครับผมพูดตรงๆนะเรื่องนี้ ผมเห็นด้วยนะครับการปฏิรูปประเทศแต่ต้องแยกนะครับฝ่ายบริหารนิติบัญญัติต้องแยกออกจากกันนะครับอย่าไปเป็นพวงนะครับ ถ้าไปเป็นพวงสสก็เป็นฝ่ายบริหารไปด้วย ไม่เห็นนะเลือกตั้งทีไรผมจะไปพัฒนาอย่างนั้นไปพัฒนาอย่างนี้เป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่ฝ่ายบริหารจะไปพัฒนาได้อย่างไร ผู้บริหารต้องประกาศนโยบายฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้สสบอกว่าผมจะต้องเข้าไปตรวจสอบรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้ผมต้องเข้าไปออกกฎหมายเพื่อประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ไปเป็นผู้จะต้องไปพัฒนาอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่มันผิดตั้งแต่เริ่มแล้วครับประเทศไทยในปัจจุบันนี้ มันต้องปฏิรูปประเทศให้ชัดเจนครับ ครับวันนี้ก็ผมขอสวัสดีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กว่าจะ ยุรญาตมาได้นะ